ปัจจุบันนี้เราพบว่ามีโรคใหม่ๆมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือโรคที่มีชื่อว่าบูลิเมีย อาการก็คือจะกลัวความอ้วนมากถึงขั้นรับประทานอาหารเข้าไปแล้ว ต้องล้วงคอเพื่อเอาอาหารที่รับประทานเข้าไปนั้นออกมาจะได้ไม่อ้วน ถึงขั้นนั้นแล้วจะต้องหาคำอธิบายเกี่ยวกับโรคบูลิเมียกันบ้างแล้วล่ะค่ะ
บูลิเมียเนี่ยค่ะเป็นอีกโรคหนึ่งที่เป็นความผิดปกติของการรับประทานอาหารเช่นกัน เขาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ anorexia nervosa หลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมองว่าฉันอ้วนเกินไป ฉันไม่สวย ฉันไม่ผอม แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยผอมลง แต่ว่าคำว่าความพยายามสำหรับคนเป็นบูลิเมียเนี่ยเขาจะไม่จริงจังเคร่งครัด เพราะฉะนั้นภาพของบูลิเมียที่เรามักจะเห็นกันก็คือคนอยากผอม ที่พยายามจำกัดอาหาร พยายามล้วงคอให้อาเจียน พยายามออกกำลังกาย แล้วก็พยายามที่จะรับประทานยาถ่าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเป็นบูลิเมียคือน้ำหนักของเธอ ลดลงหน่อยเดียว หรือว่าบางครั้งไม่ลดลงซะด้วยซ้ำไป และภาพของคนเป็นบูลิเมียเนี่ยเราจะเห็นความขัดแย้งทางจิตใจเยอะมาก เพราะเขาจะรู้สึกว่าบังคับให้ตัวเองเนี่ยไม่กินก็บังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีลักษณะของอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงฉุนเฉียว แล้วก็มีการกินมากๆกับสลับกับการล้วงคอให้อาเจียนเนี่ยให้เห็นได้บ่อยๆ น้ำหนักก็ไม่ได้ลงอย่างที่เรามักจะพบกัน การดูแลรักษาแล้วก็การป้องกันโรคบูลิเมียเนี่ยการ บังคับให้เขารับประทานอาหารจากตารางเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องเร่งด่วนนัก แต่ก็ต้องมีการบำบัดดูแลทางด้านจิตใจของเขา ปรับภาพลักษณ์ของเขา สร้างทัศนคติรวมถึงการดูแลโภชนาการอย่างถูกต้อง นั่นก็คือกินแต่พองามออกกำลังกายให้เหมาะสม แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการล้วงคอให้อาเจียน ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ต้องมองหาความทุกข์หรือที่มาในจิตใจที่ทำให้เขาดิ้นรน รู้สึกไม่มีความสุขกับภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยค่ะ
วิทยาศาสตร์คือเรื่องของเหตุผลค่ะ ถ้าหากว่าเราตั้งคำถามแล้วได้คำตอบที่เหมาะสมกับชีวิต ก็เท่ากับว่าเราได้ส่งเสริมวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์ ในตัวเราเองและคนรอบข้างด้วย นี่คือรายการวิทยาศาสตร์รอบตัว จัดโดยสสวท สวัสดีค่ะ